สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ นี้ได้มีโอกาสพา น้องน้ำมนต์นะครับ กับแม่น้ำหวานนะครับ เดิน ฝึกเดินรอบหมู่บ้านนะครับ ผม กำลังเพิ่งจะเริ่มเดินนะครับ ก็มีนมเม็ดนะครับ นมเม็ดมา มาล่อให้น้องกินไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่งจะเดินนะครับ ยัง ไม่ถึงรอบนะครับ น้ำมนต์ได้สองปีแล้วบ้างเฮ้ย
ปีสามเดือน
ปีปีสามเดือนแล้วนะครับ ซนมากนะครับ
จะจอยส้น
ปีสามเดือนนี่ก็ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ซนมากแล้วก็ เดินออกกำลังกายนะครับผม ที่หมู่บ้านทรัตนะครับ ซนมาก ก็เดินเองได้นะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ต้องใช้คนเยอะนะครับ ไม่ค่อยมีคนเยอะคือเหมือนตอนฝึกเดินใหม่ๆนะครับ ว่าน้องก็ รู้งานแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องพังปูเป้นะครับผม อ่ะอ่ะ กินน้ำกินน้ำคลอง <laughs> เอาละครับ เอาละครับ ดึงดึงเฮ้ย ดึงการพาเขามาเลย
บอกไม่ต้องการตรงนี้ น้ำมนต์น้ำมนต์
เฮ้ยเฮ้ยน้ำมนต์เอ้ยเอ้ย โอ้ดื้อวะ แวะเข้าบ้านก่อนนะครับผม
แม่พังพัง
เออเออ เห็นอะไรก็ทำลายไปหมดนะครับ น้ำมนต์ ซนมากนะครับ ไม่อยู่นิ่งเลยนะครับ เออเดี๋ยวดูดูดู แวะมา กินอาหารที่บ้านก่อนนะครับเอ้ยอุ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 ้ยใกล้ไม่ได้นะครับ ถ้าอยู่ข้างหลังก็ใช้ขาครับอยู่ข้างหน้าก็ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเอา <laughs> ก็แวะมาดื่มน้ำที่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านของ น้ำมนต์นะครับ ทางนี้เข้าแทบไม่ได้เลยครับ เป็นตมเป็นโคลนหมดเลยนะครับ เพราะว่าน้ำใกล้จะท่วมแล้วฝนตกทุกวันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นบ้านอยู่ข้างในนะครับ ส่วนข้างนอกนั้นก็จะเป็นโรงช้างนะครับ
สวยจะสวย
ของช้างอยู่นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ดื่มน้ำแล้วก็พาเดินต่อครับ รอบหมู่บ้านนะครับผม เหี้ย
มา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 พี่ก็เร็วเร็วเร็วลูกเร็วเร็วมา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 
ไอ้เหี้ย เพิ่มพลัง
มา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 
ให้น้ำก่อนครับเหมือนนักมวย <laughs> ให้น้ำแล้วก็สดชื่นนะครับ
มา
อาบน้ำแล้วก็มีกำลังนะครับ
มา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 
ดูนะครับอาบน้ำให้ก็เปียกโคลนเหมือนเดิมนะครับนอนเกียกเลยนะครับตามภาษาเด็กนะครับ อีเอาเอาเอาลงไป เต็มที่เลย <laughs> สนุกครับสนุกเดี๋ยวให้แม่กินน้ำก่อน
ไม่อยากกินอยากนอนกันนอนเห็นอะไรกันเห็น
ไม่กินครับ อากาศเย็นไม่ค่อยกินน้ำนะครับ
พี่เด็กโอ้มีโห
น้ำมนต์เออ <coughs> ลุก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 
ลูกก็ทำไมลูก
ไปไป พอละเดินต่อ เออ ฉีดน้ำฉีดตูดฉีดตูด
มีข่าวว่าคนมีข้าวเหนียวบ่
เอ้ยฉีดตมฉีดตม
มาที่ข้าวเหนียวเลยนี่
ไปแล้วครับต่อครับเดินต่อนะครับ โอ้ สนมากนะครับเห็นอะไรก็ ซาวเล่นไปหมดนะครับควาเล่นไปหมด <laughs> ปะปะน้ำน้ำ น้ำเหม็นเน่า เออ ไปจะเดินเข้าบ้านนะครับ นึกว่าจะพาเดินรอบบ้านไม่ใช่นะครับมา กินน้ำข้างในบ้านนะครับ <laughs> เออเอาแล้วครับเอาแล้วครับดู จอมซนนะครับจอมซนเออเอาไปเลยถือไปเลย เอาถือไปด้วยเอาเอากินทางเตะนะครับ โอ้ย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านของเรานะครับน้ำก็ขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ ท่วมเหมือนเดิมนะครับปีนี้นะครับ ข้าวก็ท่วมหมดแล้วครับเสียหายไปเยอะเลยนะครับ น้ำมนต์นี้จะเดินไม่ค่อยนิ่งเหมือนเพื่อนนะครับเดินไปเล่นไปนะครับ ช้างหลายๆเชือกที่เคยเห็นก็จะเดินเคียงข้างแม่แบบ เรียบร้อยนะครับแต่ว่า เชือกนี้ ขี้เล่นมากโอ้เอาลื่นลื่นครับ หัวฝายนะครับผมบรรยากาศที่หัวฝายครับ ก็ช่วงเช้านี้ก็จะมี ชาวบ้านนะครับไปถ่ายรูปน้ำท่วมกันเยอะแยะเลยนะครับ เดินไปเล่นหัวฝายก่อนนะครับ ดูครับถนนหนทาง ก็จะเป็นสภาพนี้แหละครับผม ตกทุกวันเลย ไม่เช้าก็เย็น นะครับเอาเอาเกียกตม <laughs> อ่ะ ก็มาเดินที่โล่งๆนี่ก็สบายใจหน่อยครับไม่ต้องคุมนะครับปล่อยเลยครับ อยากเล่นอะไรก็เล่นไปเลยนะครับ ไปเลยขึ้นพ้น <laughs> ขึ้นพ้น เอาเอา ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศน้ำนะครับน้ำเยอะมากเลย นะครับนี่ก็จะเป็น สระน้ำชลประทานสระน้ำประปาประจำหมู่บ้านของเรานะครับ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมนะครับ พาน้องมาสูดบรรยากาศข้างนอกนะครับเพราะว่าข้างในแฉะมากเลยนะครับ ทางเข้าบ้านนี้โอ้ไม่อยากจะเข้าเลยนะครับ เดินยังลำบากเลยนะครับ กำลังกายเอาเอาเลยเอาเลยครับเต็มที่ครับ ซนที่สุดแล้วครับประจำหมู่บ้านนะครับ เชือกนี้นะครับซนมาก เอา เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องพังปูเป้นะครับผม ครับ ก็บรรยากาศช่วงเช้าวันละเล็กวันละน้อยนะครับผมมาอัปเดตให้ดูนะครับ ส่วนปูเป้ก็ นู่นนะครับอยู่ใกล้ๆน้ำท่วมนะครับตอนนี้ก็ยังเจ็บขาอยู่เลยครับกำลัง พักผ่อน ดูอาการก่อนนะครับ เจ็บเท้านะครับผม เหมือนเล็บจะฉีกนะครับ นี่ก็รักษาอยู่นะครับผม กินเลยหนูกินเลย คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ มาต่อนะครับผมก็วันนี้ก็มี ขบวนช้างบ้านทลาดนะครับได้ต้อนรับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับที่มาจาก ทางไกลนะครับผมได้พา ทัวร์นะครับรอบหมู่บ้านนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลัง เดินทัวร์นะครับ อยู่ที่บริเวณหัวฝายนะครับผม หัวฝาย ก็มีหลายเชือกเลยนะครับเดี๋ยวผมนับให้ดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มี ทั้งหมดสิบเอ็ดเชือกนะครับผมรวมกับน้ำมนต์น้ำหวานนะครับผม สองเชือกนี้จะคุมท้ายนะครับเพราะว่า <laughs> ไปอยู่กับเพื่อนไม่ได้นะครับ ว่ามีแต่ช้างใหญ่ๆนะครับผม ใส่ผ้าคลุมสวยงามมากๆเลยนะครับผม มีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าแม่ๆท่านใดอยากจะมาเที่ยวก็มาเยี่ยมได้นะครับที่บ้านทลาดนะครับอำเภอชุมพลบุรีนะครับผม ก็มีช้างเยอะนะครับพอสมควรเลยนะครับ ไปดูตูดนะครับดูตูดแต่ละเชือกนะครับผมมีแต่เจ้าม่อมทั้งนั้นเลยนะครับผม โอ้โห มานะครับมาไหว้ มาไหว้ไอ้หลวงพ่ออุดมก่อนนะครับผม เป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านนะครับมีหลายที่เลยนะครับผมแต่ละจุดนะครับ สีมุมนะครับ ก็จะเป็นที่หัวฝายนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับช่วงเช้านี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทีมงานช้างของเรานะครับผม เดินทัวร์รอบฝายนะครับ คือว่า น้ำมนต์กับแม่เดินไปไม่ได้ครับเพราะว่าเขาต้องเดินไกลนะครับเดินไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับผม ก็ไม่มีคนคุมนะครับก็เลย จะมาแค่ถ่ายรูปแล้วก็กลับไปที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ จะเข้าบ้านเหมือนเดิมกินหญ้านะครับ ไปไม่ได้ครับตัวเล็กครับ
คนคุ้มเพิ่นบ่ว่าง
<laughs> ไม่มีคนคุมตัวผมเองก็ยังไม่ทำความสะอาด กกหลักช้างเลยนะครับ ไปแล้วครับเข้าบ้านแล้วครับผม ขอตัวเข้าบ้านก่อนนะครับ นะครับสวยงามมากเลยนะครับบรรยากาศก็ ครึมๆนะครับ ไปแล้วครับผม
เทียบเทียบ เอาไปแล้วเขาจะไปกุหลาบต่อ
เดี๋ยวไปดูทางเข้าบ้านน้ำมนต์
โอ้ยผมมีคนคุ้มข้างล่างให้
ดูทางเข้าบ้าน แฉะมากนะครับ เดินเข้าบ้านยังลำบากเลยครับต้องถอดรองเท้านะครับผม เดี๋ยวให้ดูสภาพ <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ หมดคำบรรยาย เออเฮ้ยปะปะดึงตะไคร้เขา โอ้คนเดินยังเป๋เลยนะครับทางเข้าบ้าน เอ้ย เดี๋ยวบุญโจมมาด่าเลย <laughs> ไปแล้วลากไปแล้วปะปะปะน้ำมนต์ เอ้ย อู้ จมแข้งเลยนะครับดูดูนะครับ เออ คนเดินเซมาก เหม็นด้วยนะครับ ทั้งโลมทั้งเหม็นครับ <laughs> เหม็นเน่าครับเหม็นเน่าเหม็นจริงๆ เพราะว่าน้ำขังตลอดเลยนะครับ เข้าบ้านแบบลำบากนะครับลำบากมอไซค์เข้าไม่ได้นะครับต้องเดินเข้าเอา เดินเท้าเข้ามานะครับ ถ้า หน้าแล้งก็จะดีหน่อยครับ เข้าง่ายสะดวกนะครับหน้าฝนนี่ก็ลำบากครับเพราะว่าน้ำก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับน้ำเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาที่สวนแล้วนะครับ ก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับน้ำทุกวัน ใกล้จะถึงบ้านน้ำมนต์แล้ว โอ้ จมแข้งเลย เหมือนทางไปนาเลยนะครับ ไปแบบลำบาก เข้าคอกดีกว่า ไม่เดินกับเพื่อนไม่ได้นะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับถึงบ้านแล้วเข้าคอกเลย ปล่อยกินหญ้านะครับ ออกกำลังกายวันละนิด นะครับ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ
ปิดประตูแล้วครับ
โอเคครับผม